Going somewhere?
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะ Navia เพราะว่าน้องเป็นตัวหินยุคใหม่ครับ มี skill burst ที่กดทีนี่ผมใช้คำว่า สองแสน ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่มีตัว buff ATK ก็แสนกว่าครับ แถมยังเป็นหินที่เน้นผสมธาตุด้วยครับ ปกติเราจะเจอธาตุหินส่วนมากเนี่ยก็จะเน้น defense เพื่อเอา defense มาเป็น damage เจ็ดอิโตโนเอลซึ่งก็จะไม่ได้เล่นผสมธาตุอะไร ไม่ได้มีอะไรมาส่งเสริมให้เราเน้นเล่นผสมธาตุเลยทำให้เราไม่ได้เล่น Crystallize เลยครับ แต่กับ Navia เนี่ยจะเน้นที่ผสมธาตุและทำให้คุณได้ประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลจากการผสมธาตุครับ ฉะนั้นเป็นตัวหินที่ออกมาเพื่อเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับธาตุหินที่คุณจำเป็นที่จะต้องเล่นเป็น mono หินเท่านั้นทิ้งไปเลยครับ และขอย้ำไว้หนึ่งเรื่องนะครับ น้องไม่จำเป็นต้องเล่นทีมสองหินก็เล่นได้ครับ ส่วนหัวข้อที่คุยกันเนี่ยก็จะเรียงตามนี้นะครับ จริง ๆ มันจะมีละเอียดมากกว่านี้ แต่ว่าคิดว่าพวกนี้น่าจะครอบคลุมแล้วก็น่าจะแก้ไขความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับ Navia ได้ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปลุยสำหรับเรื่องแรกก็คือน้องหิว crit rate มากกว่าที่คุณคิดครับ ยังไงครับพี่ คืออย่างนี้ครับ Navia เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นจ่าย skill เพื่อทำการ shotgun แล้วทำ damage ก้อนแบบแรงๆ โดยตัวคูณ skill ของ Navia เนี่ยแรงมากๆนะครับ ที่เลเวล แปด อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ได้จบตรงนั้นครับ skill ของน้องเนี่ยจะมีการเก็บ stack ครับผมโดยจะแบ่งตามปลอกกระสุน เมื่อคุณทำการเก็บ Crystallize ขึ้นมา หนึ่ง ผลึกคุณจะได้ หนึ่ง ปลอกกระสุนครับ ถ้าคุณมีปลอกกระสุนมากถึง สาม ปลอกก่อนที่คุณจะทำการจ่าย skill damage skill คุณจะแรงขึ้นเป็น สอง เท่าครับ เลยทำให้ตัวคูณแค่เลเวล แปด ก็ล่อไปพันกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือมันมี damage hit เดียว เท่ากับว่าถ้าคุณกด skill แล้วไม่ติดคริคุณจะซึมเป็นส้วมเลยครับ เรื่องต่อไปก็คือ skill ของน้องไม่จำเป็นต้องมี stack เต็ม แต่ว่าต้องเล็งให้ดีครับ เอ้าทำไมล่ะจำหัวข้อเมื่อกี้ที่เราคุยกันได้ไหมครับว่า ขอแค่คุณมีปลอกกระสุนแค่ สาม ปลอก คุณก็จะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นเป็น สอง เท่าแล้ว แต่มันมีอีกหนึ่งเงื่อนไขครับ การที่คุณจ่าย skill เนี่ยจะมีการยิง shotgun ออกไปเป็นเหมือนลูกปรายครับ ฉะนั้นต้องยิงเผาขนใส่ศัตรู โดยจะมีการกระจายลูกปรายออกไปที่ ห้า ลูก เจ็ด ลูก เก้า ลูก สิบเอ็ด ลูกขึ้นอยู่กับว่าคุณมีปลอกกระสุนเท่าไหร่ ถ้าคุณมีปลอกกระสุนศูนย์ก็จะยิงออกไปมี ห้า ลูกครับ แต่ถ้าคุณมีปลอกกระสุน สาม คุณก็จะยิงไปที่ สิบเอ็ด ลูกนั่นเองแต่มันมี damage hit เดียวนะ ถ้าศัตรูโดนเต็มๆ สิบเอ็ด ฮิตถึงจะโดน damage เป็น สอง เท่าครับ ซึ่งจริงๆ แล้วตัวปลอกกระสุนเนี่ยไม่ได้มีแค่ สาม ปลอกนะครับ คุณสามารถมีได้ถึง หก ปลอกครับ โดยสัญลักษณ์จะเป็นปลอกที่หนาขึ้น แล้วก็จะมีแสงสว่างวาบขึ้นมาแบบที่คุณเห็นในจอนั่นแหละครับ แล้วพอคุณจ่าย skill ตุ้ม ยิงบอส สองแสนแรงเฉียบหาย เพราะว่าตัวคูณมันเยอะมากและมีการแจกโบนัสเข้าไปอีก จากการที่คุณมีปลอกกระสุนเกิน สาม ปลอกตอนที่จ่าย skill ครับฉะนั้นหมายความว่าเวลาคุณเล่นจริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องไปซีเรียสมากว่าโอ้คุณจะต้องตีเต็มๆแน่นๆความเป็นจริงคือคุณต้องวิ่งเก็บผลึกแล้วก็กด skill ใส่มอนแบบตุ้มแรงๆแต่ถ้าจังหวะมันไม่ได้มีอะไรให้คุณเก็บนะคุณกำลังจะเสีย buff ulti เบนเน็ตไม่ต้องงกครับกดจ่าย skill ไปเลยไม่งั้นจะไม่ทันเอาโดยถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่ามันมีผลึกตกอยู่ที่พื้นคุณก็กด skill ค้างแล้วก็ปล่อยปุ้มได้เพราะว่าตอนกด skill ถ้าคุณกดค้างจริงๆกดค้างแค่แป๊บเดียวก็พอแล้วจะมีการดูดตัวผลึก crystallize เข้ามาที่ตัวคุณแล้วคุณก็ได้ปลอกกระสุนและมันก็จะปุ้งแรงๆแบบนั้นได้เรื่องต่อไปก็คือ ulti กดกดไปเลยครับเพื่อมาเร่ง stack และไม่ snapshot ด้วยนะครับสำหรับ ulti น้องแล้วก็จะมีแถม rotate แนะนำให้แบบคร่าวๆจะได้พอเข้าใจว่าเล่นยังไงนะครับเรามาทำความเข้าใจ ulti ก่อนว่าเรากด ulti ทำไม ulti ของน้องเนี่ยให้มองว่าเหมือนกับ ulti ของการหวีเล็กก็ได้ครับพอกดแล้วก็จะมีอุกกาบาตตกใส่มันตุบตับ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 ซึ่งไออุกกาบาตที่ตกใส่ศัตรูเนี่ยถ้ามีศัตรูอยู่หลายตัวมันก็จะตกล็อกหัวศัตรูนั่นแหละครับแต่ถ้ามีศัตรูอยู่น้อยมันจะไม่ได้โดนทุกลูกนะครับมันจะมีการล็อกเป้าแล้วก็ไปตกมัวซัวครับแล้วก็ค่อยกลับมาล็อกเป้าใหม่อารมณ์แบบนั้นแต่จุดเด่นจริงๆก็คือจะมีการให้ปลอกกระสุนสำหรับ skill ให้กับ Navia โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเก็บผลึก crystallize ครับแล้วก็เรื่องของ damage เนี่ยก็ไม่ได้ snapshot ฉะนั้นคุณสามารถเปิดด้วย ulti น้องได้เลยครับและผมแนะนำให้เปิดด้วย ulti น้องเพราะว่าจะเล่นง่ายกว่าครับฉะนั้น rotate ที่แนะนำจริงๆก็คือควรจะเปิดด้วยท่าไม้ตายของน้องก่อนแล้วก็ไปกดตัวอื่นที่สามารถแปะธาตุได้เพื่อที่จะได้เริ่มมีผลึก crystallize ตกแล้วก็ไปวิ่งเก็บได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปลอกกระสุนเต็มอยู่แล้วเพราะว่าตัวละคร Navia เนี่ยเรื่องปลอกกระสุนต่อให้คุณสลับตัวไปก็ยังติดตัวอยู่ครับไม่ได้หายไปไหนแต่มันจะมีความน่ารำคาญก็คือถ้าคุณไม่สลับตัวมาที่ Navia คุณจะไม่รู้ว่าคุณมีปลอกกระสุนอยู่เท่าไหร่ครับพูดง่ายๆคือคุณต้องนับเองนะฉะนั้นเวลาคุณสลับตัว Navia ออกไปสลับกลับมาเนี่ยก็เช็คปลอกกระสุนก่อนสักนิดนึงแล้วก็ค่อยจ่าย skill ยิงจริงๆคุณต้องเล็งก่อนอยู่แล้วนะเอาเป็นว่าเล่นตัวนี้ต้องใจเย็นๆเล็งแล้วค่อยยิง you know ฉะนั้น rotate ง่ายมากครับอย่างที่บอกเลยในกรณีที่เริ่มต้นมาเนี่ยคุณควรกดท่าไม้ตาย Navia เป็นคนแรกครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่คุณสู้ไปพักหนึ่งแล้วคุณมี crystallize ตกเต็มพื้นไปหมดแล้วเนี่ยกรณีแบบนี้คุณสามารถกด skill ulti ของ Navia ทีหลังได้ครับจะไปกดตอนไหนก็กดแล้วแต่คุณเลยแต่ผมจะบอกเลยนะมันไม่ได้มีความแตกต่างกดก่อนไปเถิดเชื่อผมเรื่องต่อไปผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดก็คือน้องต้องเล่นสองหินในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับน้องไม่จำเป็นต้องเล่นสองหินครับและที่สำคัญคือน้องเป็น diver ก็คือคนยืนในสนามมาทำการโจมตีแต่ถามว่าเล่นเป็น sub burst ก็คือตัวละครที่สลับมาแล้วทำ damage ชั่วครู่ชั่วคราวแบบแรงๆได้ไหมได้แต่ว่ามันจะเล่นยากแล้วก็คุณจะต้องเล่นค่อนข้างเป๊ะครับเหตุผลที่เราไม่จำเป็นต้องเล่นสองหินก็คือเราต้องการรีบเก็บตัว Crystallize เพื่อ ทำให้ skill ของเราแรงจากการมีปลอกกระสุนที่มากครับเลยทำให้เราต้องการแปะธาตุมากกว่าครับและนอกจากนี้ก็คือน้องจะมีพรสวรรค์ที่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่ธาตุหินและก็สามารถทำปฏิกิริยากับหินได้นะครับฉะนั้นลมไม่นับไม้ไม่นับนะไม่ว่าจะเป็นไฟไฟฟ้าน้ำแข็งหรือธาตุน้ำขอให้มีสักสองธาตุครับคุณจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณสามารถได้สูงสุดที่สองธาตุก็เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเยอะนะคุณไม่น้อยนะพอคุณใส่เข้าไปสองธาตุแล้วเนี่ยคุณก็ไม่เหลือสล็อตที่จะใส่ตัวหินสักเท่าไหร่นักแล้วเพราะว่ามันจะแปะธาตุอะไรกันไม่ค่อยได้นักครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใส่ไปสองธาตุแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ใส่สองหินมันก็มีครับแต่ว่ามันก็จะน้อยลงแต่ถามว่ามันจำเป็นต้องเอา เอ ที เค ตรงนี้ไหมไม่จำเป็นครับแต่ประเด็นหลักๆก็คือตัวหินที่ถือว่ามี damage ในฐานะ sup ดี พี เอส ณปัจจุบันมีแค่ตัวเดียวคืออัลเบโดและดาบก็ไม่ยอมเอามาให้สักทีซินดาบาแล้วก็ไม่ออกดาบใหม่มาให้สักทีด้วยก็เลยทำให้ถ้าคุณไม่ได้มีอัลเบโดการที่คุณจะหวังเติม damage มันก็จะยากนิดนึงแต่ถามว่าคุณมีจงลี่คุณจะใส่จงลี่ไปเลยได้ไหมคำตอบคือได้และดีมากๆครับเหตุผลเพราะว่าตัวจงลี่เนี่ยสามารถลดต้านทานให้ได้กับทุกๆธาตุและลดต้านทานให้กับหินได้เช่นเดียวกันคุณจะเล่นเป็นจงลี่ Furina เบนเน็ตแล้วก็น้องเลยก็ได้น้องก็จะแรงทะลุโลกประหลอดแตกไปเลยครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าคุณจะไม่มี sup ดี พี เอส เลย damage ทั้งหมดก็จะมาจากน้องและ Furina ถ้าเกิดว่าของคุณถึงครับแต่จริงๆมันแรงกันทั้งคู่อยู่แล้วนะ damage มันพอก็เหมือนที่คุณเห็นในคลิปนั่นแหละส่วนถ้าคุณจะเอามาเล่นเป็น sup burst เนี่ยคุณก็ต้องหาตัวที่สามารถแปะสถานะธาตุทีทีได้แล้วคุณก็เอาน้องมาเก็บผลึกระเบิดตุ้มตั้มไปมันใช้ชีวิตยากครับจริงอยู่ที่ใครเก็บผลึกแทนน้องก็ได้น้องก็ได้ปลอกกระสุนเหมือนกันแต่เวลาเล่นจริงๆอะครับมันเล่นลำบากแล้วคุณจะไม่เหลือเวลาให้ตัว ดี พี เอส ของคุณทำการโจมตีถึงบอกว่าจะเล่นน้องเป็น sup สำหรับเอามา burst เนี่ยมันลำบากครับเรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่สำคัญมากๆครับคุณจำไอ้บอสตัวนี้ได้ไหมครับเสาแม่งก็แข็งถ้าไม่มีธาตุไปตรงกับมันเช่นไม้บวกไฟฟ้าคุณก็เล่นยากอันนี้ไม่ต้องเลยครับน้องระเบิดเสาทิ้งเป็นถังขยะเลยครับน้องถือเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage เป็นประเภทระเบิดแล้วก็แรงมากกับเกราะครับมันแรงเบอร์ที่ว่าแบบหายใจเข้าออกแล้วมอนก็เสาแตกไปเลยได้อะครับแบบที่ไม่ต้อง set up อะไรเลยกดแบบที่คุณเห็นได้เลยครับกด skill ซัดใส่ตุ้มแม่งแตกเลยครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้กับพวกโล่ของตัว Abyss Mage ได้ด้วยนะครับส่วนพวก Abyss Lector Abyss Herald เนี่ยเดี๋ยวรอเจอธาตุอื่นๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันพอดีว่ายังไม่ได้มีโอกาสเช็คกับธาตุอื่นๆเพราะว่ามันยังไม่เข้ามาใน Abyss นะแต่จากที่ลองดูเนี่ยใช้ได้ดีต่อให้จะมีตัวชนะธาตุเป็นแค่ตัวเดียวเช่น Furina เนี่ยก็ทำเวลาได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าน้องสามารถที่จะเคลียร์เกจได้ค่อนข้างดีมากๆฉะนั้นน้องค่อนข้างจะจบเลยครับเวลาคุณเอาไประเบิดไปพังเกราะไปพังเสา โอ้ตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ เรื่องต่อไปก็คือทีมของน้องยืดหยุ่นกว่าที่คิดครับ เอาทีมที่คุณเห็นแล้วอาจจะงงก่อนเลย Hyperbloom ครับ คุณก็จะบอกว่าเอาพี่ Hyperbloom อีกแล้วคำตอบคือใช่ครับ แต่ว่าต้องเป็น Hyperbloom ที่ใช้ Xingqiu นะครับ เดิมเนี่ยคุณใส่ธาตุน้ำแข็งเพื่อไปตัดเกจน้ำงวดนี้คุณใส่หินเพื่อไปตัดเกจน้ำแทนครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยคุณ มันก็คือ Hyperbloom ที่มะเฟืองตกได้เยอะ แล้วก็มีผลึก Crystallize ให้คุณเก็บ แล้วก็แทนที่จะแช่แข็ง monster ก็กลายเป็นทำให้เกิดตกผลึก Crystallize มาแทน แค่นั้นแหละครับ หรือจะเป็นทีม Tracer อย่างที่คุณเห็นในจอเนี่ย มันก็เล่นได้ แล้วก็เร็วมากด้วย เพราะว่าน้องต้องการการผสมธาตุเพื่อให้มันเกิด Crystallize แล้วก็ทำ damage ได้แรงขึ้น สรุปง่ายๆเลยเรื่องหัวข้อทีมไม่อยากเจาะรายละเอียดเยอะแต่ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกเรื่องทีมของ Navia ไว้ให้นะครับก็คือน้องไปได้หมดเพียงแต่ว่าธาตุที่แนะนำให้นำไปใส่จริงๆจะเป็นธาตุที่สามารถทำปฏิกิริยากับหินได้เช่นน้ำไฟฟ้าไฟน้ำแข็งลมไม่ต้องคิดจะใส่ไปในทีมนี้ส่วนไม้เอาไปเล่น Hyperbloom ได้สำหรับเรื่องของตัว Artifact นะครับก็พูดตรงๆเลยว่าล็อกคุณต้องใส่เป็น Artifact เซตใหม่ครับเพราะว่าเซตนี้จะให้ผล damage ที่มากกว่าเซตยำถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณเน้นที่จ่าย skill เป็นหลักไม่ได้ตีธรรมดาเยอะขนาดนั้นเนี่ยคุณจะไปใส่เป็นเซต Golden Troupe ได้ไหมคำตอบคือได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับถึงแม้ว่า damage จะมาจาก skill เป็นหลักก็ตามเพราะคุณต้องเข้าใจว่าเซต Golden Troupe เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องให้เกิด damage ในตอนที่คุณไม่ได้ยืนในสนามแต่ Navia ต้องสลับมากด skill ในสนามก็เลยทำให้ใช้เซต Golden Troupe ได้แบบไม่เต็มที่ครับส่วนเซตอื่นๆก็ยำได้ตามในจอที่คุณเห็นเลยคุณจะไปยำกับเซตใหม่ก็ได้คุณจะไปยำกับเซต Geo ก็ได้แต่คุณจะไปยำกับเซต Hux ไม่ได้และที่สำคัญก็คือเซต Retracing Bolide ไม่เหมาะนะครับเพราะว่าเซตนั้นจะบวก damage แค่เฉพาะโจมตีปกติและชาร์จโจมตีเท่านั้น skill ไม่บวกถ้าไม่ตายไม่บวกก็เลยไม่ work นั่นเองพูดง่ายๆคือลงบอลซะส่วนเรื่องของค่ารีพลังงานที่ซีเรียสสำหรับตัว Navia เนี่ยก็คือคุณควรจะทำค่ารีพลังงานที่อย่างน้อยอย่างน้อยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบถ้าเล่นทีมสองหินครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นหินเดียวอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบครับเล่นน้อยกว่านั้นได้แต่ผมไม่แนะนำครับผมเจอมาเยอะนะเวลามาฝากลงล่างมืดเนี่ยสุดท้ายอียาวนไม่พอผมผมต้องมานั่งยืนปั่นพลังงานสุดท้ายคุณเล่นเกมไม่ผ่านเผลอๆเป็นเพราะคุณกดใช้ท่าไม่ตายไม่ได้นั่นแหละครับสำหรับอาวุธนะครับจะบอกว่าคุณไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องเปิดอาวุธประจำตัวเลยครับเหตุผลเพราะว่าคุณมีดาบพิเศษอยู่หนึ่งเล่มนั่นคือดาบที่คุณชอบด่าก็ว่ามันคือซีรีส์ขยะแต่สำหรับ Navia มันคือดาบ tier God ดาบมันนั้นก็คือ Unforged ครับเพราะว่าคุณมี Crystallize อยู่แล้วแล้วคุณต้องวิ่งเก็บ Crystallize เพื่อกด skill ให้มันแรงๆอยู่แล้วฉะนั้นคุณมีโล่แน่ๆครับเมื่อคุณใส่ดาบ Unforged แล้วคุณมี stack ห้า stack และคุณมีโล่เนี่ย damage ห่างกับประจำตัวแค่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งมันแรงที่สุดในบรรดาดาบทั้งหมดที่มีตอนนี้แล้วครับถ้าใครมีอยู่คุยมาใช้ซะของดีแฟชั่นจริงๆใช้ได้นะครับเหลืองเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีอะไรสวยกว่าประจำตัวจริงๆครับส่วนดาบวูฟก็เป็นดาบที่ดีเป็นอันดับรองลงมาครับเพราะว่าเวลาติด buff แล้ว damage ดีขึ้นไปที่ เก้าสิบเจ็ด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน choice ของดาบสี่ดาวที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าคุณเล่นเกมเก่งก็จะเป็นตัว Serpent ครับเพราะว่าดาบอันนี้พอคุณขัดห้าแล้วคุณ stack เต็มก็คือคุณไม่โดนมอนตีเข้าเลือดเลยนะจะทำ damage ได้ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่มันใช้งานยากครับหรือคุณจะใช้เป็นตัวดาบ craft ก็ได้นะครับ damage ก็จะเป็นตามที่คุณเห็นเลยถามว่ามันดีไหมมันก็ใช้ได้เลยครับแต่ข้อดีจริงๆหลักๆก็คือตัวดาบอันนี้มันไม่จำเป็นที่คุณจะไม่ต้องโดน damage เลยก็ได้ครับมันใช้งานได้ง่ายกว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ Serpent ที่ถ้า damage เข้าตัวมาเลยคุณจะสูญเสีย buff และก็จะไม่สามารถทำ damage ได้แรงเต็มที่นั่นเองครับส่วนตัวดาบกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยผมไม่มั่นใจเพราะว่าอ่านแล้วมันยังคงงงๆอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอตัวดาบมาจริงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูว่าดาบวันนี้ work หรือไม่ work เดี๋ยวมาถามผมใน stream ก็ได้ครับหรือไม่ผมจะเขียนไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดว่าตัวดาบกิจกรรมใช้ได้ดีกับน้องจริงๆไหมครับฉะนั้นอาวุธก็เลือกใช้เอาตามที่คุณมีได้เลยอันนี้เป็น personal damage นะครับยังไม่ได้มีการใส่ buff ของตัวอะไรเข้าไปส่วนใครที่ถามหาว่าเอาพี่ครับแล้วอยากจะทำ stat อาวุธไหนทำ stat ประมาณไหนดีครับพี่มูลค่ายี่สิบกลางคุณไปไล่ cap เอาเลยครับไม่มีเสียงนะไป cap เอาเอง ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะสีภรรยาใหม่ของผมครับอ่าแล้วก็ขอประกาศจะเป็นทางการตอนนี้ผมจะไม่มีภรรยาคนเดียวแล้วในเกมเกมนี้เพราะว่าผมผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วคุณหลังๆตัวละครออกมาใหม่ๆแต่ละตัวนี่มันคือแบบ น่ารักอะคือผมก็อดทนอดกั้นนะพยายามรักเดียวใจเดียวมีคนใหม่มาเลิกคนเก่า stream ก่อนหน้านี้ก็บอกเลิก Yelan ไปก่อนจะมาคบกับ Navia ใหม่อ่าผมไม่เอาแล้วผมประกาศตัวเป็นคนเจ้าชู้แล้วครับผมไม่มีคนเดียวแล้วครับต่อไปนี้ผมจะมีแฟนหลายคนในเกมขออภัยทุกท่านที่ทำให้ผิดหวังในเรื่องนี้ด้วยครับส่วนถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็เข้ามาถามใน stream ได้เลยนะครับเวลาเห็นผม stream อยู่ก็แวะเข้ามาถามได้เลยถ้าไหนตอบได้ก็จะตอบส่วนอันไหนที่ผมทำรายละเอียดในคลิปไปแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนที่คุณมาถามผมใน stream แล้วก็จะบอกให้ว่าหัวข้อไหนคุณก็ไปดูแค่ตรงนั้นก็ได้เผื่อคุณขี้เกียจดูเพราะคลิปมันยาวสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ